คือนายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะเขาจะตั้งคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ มันไม่ต้องมีองค์กรอื่น มานั่งชี้เป็นชี้ตาย ว่าตั้งได้ตั้งไม่ได้ มันตลกไหมฮะที่คนไทยจะต้องมานั่งรอลุ้นอะ เรื่องแบบนี้ มันไม่ควรจะเป็นเรื่องอะ เขาจะตั้งก็ตั้งไปสิ คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้ง นะแปลว่าประชาชนได้มอบอำนาจให้กับตัวเขา ให้เขาตั้งคนซึ่งเขาเห็นว่าเหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรี ถ้าจะมีใครมาบอกว่าพิชิตชื่นบานเนี่ยนะฮะไม่ควรจะเป็นรัฐมนตรีนะฮะ มันต้องเป็นพี่น้องประชาชนปวงชนชาวไทย ไม่ใช่องค์กรใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องมีครับอำนาจเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนคุมเกมในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ผมวิงวอนเถอะถ้าคุณจะให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยนะฮะ คุณใส่ชื่อหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลเข้าไปเลย ถ้าคุณได้ผมมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะฮะรับรองครับ อำนาจที่จะมาชี้เป็นชี้ตายปล้นสิทธิ์ของประชาชนสี่วินาทีจะไม่มีในรัฐธรรมนูญ พิชิตชื่นบานควรจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่มีจริยธรรมหรือเปล่า มันไม่ต้องขึ้นกับหมวดจริยธรรม ซึ่งเนติบริกรของคณะรัฐประหารร่างขึ้นมา หรือผู้พิพากษาที่ไหนไปอนุมานขึ้นมาไม่มีผู้ซึ่งรู้ดีไปกว่าประชาชน ประชาชนเลือกคนนี้เข้าไปคนนี้เขาจะตั้งรัฐมนตรีถ้าเขาไม่ได้เรื่องถ้าเขาห่วย เดี๋ยวเราด่าเอง เดี๋ยวเรากดดันเอง ถ้าพิชิตชื่นบานไม่ได้เรื่องจริงๆประชาชนเนี่ยแหละจะกดดันเองให้เศรษฐาปฏิเสธคนนี้ ไม่ใช่เรื่องขององค์คณะที่ไหนมาตัดสิน ตั้งแต่แรก ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่หน้าที่ และไม่ควรจะบัญญัติไว้เช่นนั้นในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายลูกฉบับใดเลย ต้องถอนรากถอนโคน การสร้างความชอบธรรม ให้กับอำนาจ ที่เปรียบเสมือนเทวดาลอยมาสอยนักการเมืองบั่นทอนพรรคการเมืองปล้นสิทธิ์สี่วินาทีของพลเมืองชาวไทย ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการอ้างจริยธรรม อ้างระบอบ จะเป็นจะตายอ้างทั้งหมด พลเมืองชาวไทยสื่อสารมวลชนกระแสหลักก็อยู่ในโลกซึ่งต้องสร้างจินตภาพขึ้นมาว่าโอ้ คำวินิจฉัยอย่างนี้ ต้องน้อมรับต้องเคารพต่อให้ไม่เห็นด้วยโอ้ศักดิ์สิทธิ์ในแบบที่ถูกต้องเป๊ะ I don't buy into that bullshit เพราะว่าผมมีมโนสำนึกและมีจิตสำนึก ซึ่งสูงไปกว่าการเป็นทาส ของคณะรัฐประหาร ที่ทิ้งมรดกไว้ ที่เป็นผลไม้พิษ